กราบเรียนท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านวิมลจำนงบุตรที่เคารพ กับผม นายวิมลชาญชนบท ผู้อำนวยการสถาบันกศน.ภาคกลาง ในฐานะผู้จัดการสัมมนาและผู้แทนของผู้เข้าร่วมสัมมนา ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การสัมมนาเครือข่ายการดูแลสุขภาพ ตามหลักการแพทย์ทางเลือกเพื่อการจัดการเรียนรู้ ของสถาบันกศน.ภาคกลาง การสัมมนาเครือข่ายการดูแลสุขภาพ ตามหลักการแพทย์ทางเลือกเพื่อจัดการเรียนรู้ ของสถาบันกศน.ภาคกลาง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2558 ณ โรงแรมเวล จังหวัดนครปฐม มีวัตถุประสงค์ 3 ประการดังนี้ ประการที่ 1 เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ และระหว่างผู้เข้าร่วมสัมมนาด้วยกันเอง ประการที่ 2 เพื่อนำเสนอและประชาพิจารณ์ร่างหลักสูตรการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมตามหลักการแพทย์ทางเลือกของสถาบันกศน.ภาคกลาง ประการที่ 3 เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ทางเลือกในภาคกลาง ผู้เข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ประกอบด้วย ผู้บริหารและแพทย์แผนไทย จากโรงพยาบาลอำเภอผู้บริหารและแพทย์แผนไทยจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก คณะอาจารย์ และนักศึกษาสาขาการแพทย์แผนไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงรวมทั้งสิ้นประมาณ 160 คน การสัมมนาในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ เช่น คุณหมอสุวัฒน์ สินสุวงศ์ แพทย์แผนไทย จะบรรยายในเรื่องการพัฒนาระบบงานการบริการการแพทย์แผนไทย คุณชัยวัฒน์ สินสุวงศ์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม จะบรรยายในเรื่องการสร้างเครือข่ายเพื่อความเข้มแข็งของการแพทย์ทางเลือก คุณสุภกร ธรรมวิไล ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทย สาขาสุภกร แอนด์บอดี้สปา บรรยายเรื่องการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพร นอกจากนี้มีการอภิปรายกลุ่ม เกี่ยวกับประสบการณ์ในการรักษาผู้ป่วยโดยวิธีการของแพทย์ทางเลือก มีวิทยากรที่สำคัญเช่น อาจารย์แดงเกื้อจาวหินขาว คุณหมอหนูพิษวริวงศ์ คุณบุญศรีอัครพิทักษ์พงศ์ อาจารย์ธนิสรพินทอง คุณเบญจมาศ กองสูงเป็นต้น การจัดการสัมมนาในครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมที่ตรงกับวันระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี 2558 ซึ่งเป็นวันสำคัญที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้กำหนดให้วันที่ 8 กันยายนของทุกปี เป็นวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2509 สำหรับกรณีของประเทศไทยนั้น ถือได้ว่าการจัดกิจกรรมการแก้ปัญหาการไม่รู้หนังสือ เป็นกิจกรรมเริ่มต้นของงานการศึกษานอกระบบโรงเรียนในประเทศไทย และเป็นพื้นฐานของการพัฒนารูปแบบกิจกรรมทางการศึกษาในรูปแบบอื่นๆ ให้ครอบคลุมกระบวนการการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงวันสำคัญดังกล่าว ในลำดับแรกกระผมขออนุญาตท่านประธานได้อ่านสารของพระท่านนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี 2558 หลังจากนั้นขอเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดการสัมมนาและบรรยายพิเศษ ตามแต่จะเห็นสมควร ขอบพระคุณครับ